สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับผม Nae Thachakkorn นะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีแก้ปัญหาสัมผัสหน้าจอทัชสกรีนช้า ทัชสกรีนไม่ลื่นสำหรับมือถือ Android นะครับ อันดับแรกนะครับเข้าไปที่ Google ครับ ปึ๊บ แล้วพิมพ์คำว่า SGS Touch Screen Booster ครับ SGS Touch Screen Booster นะครับต่อไปก็ค้นหาครับผม ปึ๊บ มันจะอยู่อันดับแรกเลยนะครับนะฮะ SGS Touch Screen Booster for Android นะครับ แล้วก็คลิกเลยหรือว่าแตะตรงนี้เลยครับผมปึ๊บ พอมาถึงหน้านี้แล้วให้ปัดขึ้นนะครับนี่ประมาณนี้ นี่นะฮะ SGS Screen Booster ตรงแถบสีเขียวครับตรงดาวน์โหลดตรงนี้แล้วก็คลิกไปเลยปึ๊บ อ้าวนะครับในส่วนของ ด้านล่างตรงนี้นะครับ คำว่าตกลง คลิกเลยครับผมตรงนี้ ปึ๊บ เสร็จแล้วนะครับตอบตกลงเสร็จแล้วนะฮะข้างล่างเช่นกันครับคำว่าเปิด คลิกเปิดเลยครับตรงนี้ครับผม ปึ๊บ เมื่อมาถึงหน้านี้แล้วนะครับในส่วนนี้เราก็ด้านล่างครับผมติดตั้งเลย นะครับด้านล่างปึ๊บ เรารอสักครู่ครับ นะครับเมื่อตรงนี้ฮะติดตั้งแอปพลิเคชันแล้วนะครับด้านล่างครับ เปิดใช้งานนะครับคลิกเลยปึ๊บ นะครับเมื่อมันขึ้น pop-up มาลักษณะแบบนี้นะครับแอปนี้สร้างขึ้นเพื่อ Android เวอร์ชัน เก่านะครับของผมเป็นเวอร์ชัน9นะครับออกไปทางใหม่นิดนึงนะครับ เมื่อเราต้องการที่จะ ทำต่อก็ตอบตกลงเลยได้เลยนะครับ ปึ๊บ นะครับหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เรามาดูบรรทัดแรกนะครับ sensitivity นะครับก็แปลเป็นไทยก็จะหมายถึงความไวนั่นเองนะครับให้คุณผู้ชม นะครับเลื่อนมาซ้ายมือสุดเลยนะครับเลื่อนมาเลยปื๊ด นะครับผมต่อไปบรรทัดที่2นะครับ duration to register touch นะครับก็จะประมาณ ระยะเวลานะฮะในการสัมผัสนั่นเองเช่นกันครับให้คุณผู้ชมปัดไปทางซ้ายหมดครับ ปึ๊บ ต่อไป Minimum Motion นะครับแล้วก็แปลว่าการเคลื่อนไหวขั้นต่ำ เราก็ปัดไปทางซ้ายสุดนะครับผมปื๊ด ต่อไปนะครับอันที่4นะครับ Motion Filter นะครับ ก็แปลเป็นไทยก็ประมาณตัวกรองการเคลื่อนไหวนะครับเราก็ตรงนี้ให้ ปัดไปด้านขวามือสุดเลยนะครับ ปื๊ดนะครับ บรรทัดต่อไป Multi Touch Point นะครับก็จะประมาณ นะครับ ระบบหลายสัมผัสอย่างเช่น ปกติเราจะสัมผัสแค่นิ้วเดียวใช่ไหมครับในการใช้มือสัมผัสนะ ในส่วนนี้นะครับมันก็คือให้เรา ใช้นิ้วสัมผัสมากกว่า1นิ้วนั่นเองนะครับตรงนี้ก็ปัดไปขวามือสุดเช่นกันนะครับ ต่อไป เมื่อเรา ตั้งตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วให้ทำการ Start Service on Boot นะครับตรงนี้ก็ติ๊กถูกไปครับ ปึ๊บ เสร็จเรียบร้อยนะครับ Apply Change นะครับก็คือ ใช้การเปลี่ยนแปลงหรือว่าใช้งานพวกนี้แหละครับนะแล้วก็ Apply Change เลย ปึ๊บ นะหลังจากนั้นตอบ Yes ครับ ปึ๊บ เสร็จเรียบร้อยแค่นี้เองครับคุณผู้ชมนะครับในการแก้ไขปัญหาเรื่อง ทัชสกรีนช้าหรือว่าไม่ลื่นไหลนั่นเองนะครับ เดี๋ยวลองคุณผู้ชมก็ลองออกไปใช้งานดูนะครับ ว่ามันดีขึ้นหรือเปล่าถ้ายังไงก็นะส่งคอมเมนต์มาด้วยนะครับนะครับผม ในส่วนนี้เดี๋ยวเราเข้าไปในตัวแอปก่อนนะครับ เข้าไปตัวแอปของมันก่อนนะครับ Touch Screen Booster เข้าไปเลย ถ้าคุณผู้ชมนะครับอยากจะกลับไปใช้ค่าเดิมนะครับนะตรง default คือค่าเริ่มต้นนะครับให้คุณผู้ชมแตะไปเลยครับเพื่อจะกลับไปสู่ค่าเริ่มต้นเดิมนั่นเองนะครับผม ปึ๊บ นี่นะครับเสร็จแล้วก็ apply เหมือนเดิมครับ apply change ปึ๊บ ตอบ yes ครับ ปึ๊บ คราวนี้ก็กลับไปสู่การตั้งค่าเดิมแล้วนะครับ สรุปนะครับวิธี การแก้ปัญหานะครับในกรณีที่ทัชสกรีนช้าไม่ลื่นไหลนะครับก็จะประมาณนี้นะครับฝากคุณผู้ชมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนทันทีที่ผมมีคลิปใหม่ๆนั่นเองหากมีข้อสงสัยก็ส่งมาทางด้านล่างคลิปนะในส่วนของคอมเมนต์ สำหรับคลิปนี้ผม NAE THACHAKORN ต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณสำหรับการรับชมสวัสดีครับ